Not this one, but a different one.
มาปางช้างที่แม่วางนะครับ
Yeah.
ทั้งหมด
We went to someone called uh, Masara.
เก้า คน ครอบครัวห้า คน
More of like a
อากาศตอนนี้ร้อนมากเลย เหงื่อนี่โชก เชียว
This is like a farm where they breed and they help elephants.
แต่ก็ดีฮะ มารับวิตามินดี <laughs> แต่ไม่ใช่วิตามินซิกนะครับ ไม่ใช่วิตามิน <laughs> แล้วแล้วก็เมื่อยแตกทางบ้านผมก็เรียกเมื่อยแตก ถ้าเจอหนักเข้าไม่มีหมวกก็แย่เหมือนกัน ครับถึงบ้านนี้ต้อง ถามหาพารากันเป็นแถว
The elephant is forty-five,
ใช่ไหม
left with the elephant.
วันนี้อเมริกันทั้งชุดเลยครับ
What do I do about this? No. Put it in Rocky's side pocket of his backpack.
What?
Oh, and then we can also use I think I left them here.
เดี๋ยวมีภาคสองต่อ